เอา เจ้าก็เฮ็ดจังซี่
ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสองเดินมา
นี่บ่เขาเจ้าว่ากาแฟเสด็จ ลองเบิ่งกันนะ อย่าหยุดแม่เอาไหม นี่บ่เขาเจ้าว่ากาแฟเสด็จ
พอเดี๋ยวมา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 
บุ้ย หอมอีหลีว่ะ ลองเบิ่งกันนะจักแก้ว เอา นี่แหลม เจ้าคือเฮ็ดจังซี่
อ้าว
ข่อยกำลังสิกินกาแฟเจ้ามาญาดข้ามือข่อยเฮ็ดหยัง
แพงสันบ่
กาแฟตัวเนาะ
ให้กินน้ำแน่
ไปหยังเจ้าคือ
นี่บอกเขาว่ากาแฟเสด็จ
นี่ล่ะเขาเจ้าว่ากาแฟเสด็จ
หอมก็หอมผด
ก็จังว่าขันเจ้าหอมเจ้าคืออยากเจ้าไปหยังคือบ่สั่งเอา
สิสั่งจังใดสิสั่งวิธีไหน
โอ้ยมันก็ ฮะ
พอไม่ได้แบบเอาแบบแบบนี้ดีกว่าพอแล้วกินมันก็หอมโพดหอมโพดคือมันถือกินมาไก่ไหมเลย
เอา
เออ
มาหยาดไหมบ่บ่บ่ให้ว่าให้กินน้ำเนี่ยต้องใส่กันมาคือมันก็หอม
อืม มันก็หอมเตะดังทวนๆอืม
เออหอมเตะดังทวนพูดแล้วเออ
กูก็อยากคือกัน
เราก็จังว่าอันอันตอนต่อไปเออจังว่าก็อยากกูยังอยากคืออันเนี้ยใช่ไหม
ขันอยากเจ้าคือบ่สั่งเอา
สั่งน้ำผู้ใด
บ่ เออกูกูก็อยากเนาะเออขันอยากกินซะ
หอมอีก
น้ำข่อยเป็นกระตักข่อยสิย่างไปจังซี่จื้น
จิบอีกก่อนแล้วก็ยังจื้นจิบสองเพียอีกแล้วก็จิบอีกก็ยังจื้น
ไม่หยังอีก เออ เออเอา ได้ได้ได้บ่วังนึงหัน
คือจิบแล้วก็จื้นจิบแล้วก็จื้น
เอาใหม่เลยป่ะ
ขอไม่เลยขอไม่
อืม
อย่ามาปึ๊บปึ๊บ
เออ
ถือแก้วกินกินแล้วก็มันก็หอมโพดวังสิ
เออ
เออนี่บอกกาแฟเสด็จ เออ พอแหลมเดินมา
นี่บ่เขาเจ้าว่ากาแฟเสด็จโอ้ยลองเบิ่งจักแก้วกันนะเอา นี่แหลม
โอ้
เจ้าคือเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังได
ข่อยกำลังสิกินกาแฟเจ้ามาหยาดข้ามือข่อยเฮ็ดหยัง
โอ้ยมันก็หอมโพดไผสิบ่อยากเดี๋ยวนี้
หอมเลย เจ้าอยากแท้บ่
อยากแล้วเนาะ
อยากก็กินซะ
เอา
น้ำข่อยเป็นกระตักกินน้ำเล็กก็ได้
เจน
แม่นหยัง
เฮ็ดจังไดจังค่อยสิได้กิน
เอาคันเจ้าอยากกิน เจ้าก็สั่งติล่ะมีเบอร์โทรอยู่ด้วย
เบอร์โทร
เออ
เบอร์โทรหยังล่ะ
เอากะ
เบอร์เบอร์ใดเบอร์ใด
กะศูนย์เก้าโอ้ กะศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เจน
เป็นหยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องจิบก่อนไม่จังชื่นคือมันแสบนะจิบก่อน
ฮะ เออ เอาเอา
ชื่น
เอามองเออเอามองหมายเลข
เออจิบจัง จิบก่อนยังชื่นจิบก่อนยังชื่น
เออเอาเรื่องหมายเลข
สองสามเทียบนะ โอเคครับ คือมันแสบจังเบานะ
อ่ะ
เบอร์โทรอะไรก็ได้ครับ เอาจิบก่อนพอจังเบา ชื่น
เอาชื่อว่าเอาเอาเอา
เชิญ
มันหยังอีก
คันเฮาอยากอยากได้สิสิสิเฮ็ดจังสิได้ได้กิน
เอาก็สั่งซื้อที่ล่ะคันเจ้าอยากนั่น
สั่งซื้อจังไดเบอร์โทรบ่มี
โอ้ยเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
อิหยังเกาะจื้น
มันหยังอีก
เบอร์ใดแน่เกาะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่มันก่อนเดี๋ยวไล่
แม่นหยังอีก
กูสิไล่เบิ่ง
โอ้จีเอาจำได้บ่
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นั่นละเฝ้า
แม่นบ่
แมนเฝ้าสั่งสิได้เอามากิน
เออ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 
เดี๋ยว สั่งเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้หรือสั่งเดี๋ยวนี้ได้มืออื่นสั่งปุ๊บได้ปั๊บส่งฮอดบ้าน
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ
แม่นหยังอีก
บ่ได้ว่าหยัง
เพราะว่ามันเจ้าเอิ้นคอย
กูว่าจะว่าว่าจะไปหน้า
สองกันจิบจืน โอเคนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ห้าสี่สามสองเริ่ม
จิบเลย ไม่ใช่แหลม เจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังไหนอีก
ข่อยกำลังสิกินกาแฟเจ้าเป็นหยังมาหยาดข้ามือข่อย
โอ้ยบ่ยากจังไหน
ไม่หยัง
หอมหอมโพด
เจ้าอยากแค่บอก
เตะดังคุ้นคุ้น
คันเจ้าอยาก
อยากแล้วอยากได้แล้ว
เอาสิกินซะน้ำข่อยเป็นกระตักกระตักกินยังไงก็ได้กินโลด
เจิญ
แม่นหยังอีก
คันอยากได้สิสั่งจังไดซื้อจังได
คันเจ้าอยากได้กาแฟเสด็จมากิน
เออ
มีเบอร์โทรอยู่ตัว
เบอร์โทร
เออ
เบอร์เบอร์หยังแน่
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
โอ้เจิญ
แม่นหยังอีก
ว่าจะไหนแน่เกาะ
เอาศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เออเดี๋ยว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 
แม่นหยังอีก
สิไล่สูตรมันก่อน
ไล่พวกดูจำได้บ่
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นั่นละฟ้าวสั่งมากิน
เออสิ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บ
เนี่ย
เออส่งฮอดบ้าน
สิไปใส่ก็เย็นดิ
สิไปหน้า
เออไปสั่นไป
สามสองมา
นี่บ่ข้าเจ้าว่ากาแฟเสดิร์ดบ้า ลองกินเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เหลี่ยมยังเขามาเร็วพุ่น เจ๊เหลี่ยมยังยังคือเจ๊เหลี่ยมยังเขามาเร็วพุ่นเอาสิเดี๋ยว
ย่างมาขึ้นเจ้ามาหยาดข้ามือเลยนะ
อืม
หยาดปั๊บผักกะสิเหลือเบื้องหน้าเจ้า
เดี๋ยวให้ผมยกมือก่อนเจ้ายังยังมา
อืมอืมอืม
เมืองเมืองผมเอง พี่เจื้อนมา
บ้านี่บ่ข้าเจ้าว่ากาแฟเสดิร์ดมา ซิมเบิ่งกันนะมันสิเป็นจังไดวะ แน่ แม่แหลม เจ้าไปยังเข้ามากินก้อนข่อย
โอ้ยบ่กินจังได ย
เป็นหยัง
กินก็กินโพดหอมงางมาแต่บุญ
ถือกินให้ไว
ตำดังห้วยรถ
โอ้เจ้าสั่งเป็นคนจังสี่เนาะจังได จังสิมากินก้อนข่อย
นี่บอกเขาว่ากาแฟเสด็จ
นี่แหละกาแฟเสด็จข่อยกำลังสิกิน
นี่เนาะ นี่คนว่า
คันเจ้าอยากหลายกินซะขอยบ่กินก็ได้หรอก น้ำข่อยเป็นกระตัก จื้นเลย
เจิน
เออ เอาเอาไหมเอาตัวนี้ คันเจ้าอยากเด้อ เอาตัวนี้ห้าสี่สาม คันเจ้าอยากกินซะน้ำข่อยเป็นกระตัก จื้นจื้นจะฟากินกันได้ตอนนี้ จื้นจื้นจื้นแม่นหยังอีกนะข่อยกำลังสิขยับแม่นหยังอีกนะ
เออ เอา
อันคันช่างซื้อได้ใช้บ่ว่าตอนนี้เพราะว่าได้แล้วมันบ่นึงหันเออเออ
ได้ได้ได้
ขอสิว่าคำแหละคำนี้ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวจะขอไม่เลย ป๊อบเดี๋ยวขอใหม่คือให้เรียนยังมามันก็หอมโพดหอมโพดโพด
เออ
หอม มันก็หอมโพดหอมโพดหอมลื่นบ้านลื่นเมือง
บ่บ่ มันบ่บ่ของพูดพูดเลย มันก็หอมโพดเฮ็ดให้กูอยากนำเท่านี้ก็ได้
เออเออเอา
อืม
เอาคิดหน้า
โอ้ย
มันก็หอม มันก็หอมเนาะจนกูอยากนำว่าซั่น
เออ เอาพอดีพอหน้าถ้าหอมโพดโพดมันก็จะเกินไป
เออแม่น
มันก็หอมเนาะว่าสิ
มันก็หอมเนาะ
ผมไม่อยากให้เว้ากันหลายไปนั่นดอกเออกับประมาณนี้หอมเนาะเรา
เออ
เออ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 
ก็กินเลย
อืม
เบาย่อย่อย่อ
เออย่อๆเราก็ตัดปึ๊บไปเลย
ญาติไปใส่ปากเลยไปญาติไปแล้วใส่
เออเออ
แม่อยากไปแล้วกินมันก็หอมโพดว่าสิแล้วก็จิบอีก
ปากเลย อืมเอาเอาไหม
จิบอีกแล้วก็พูดแล้วก็บ่ยังศูนย์
ที่ว่าเฮากับว่าโลดคนอย่างยังบ่มีมันละจ้ะ
เออคนจะได้บ่มีมารยาทไปนะคนกำลังสิกินเอากินซะกันเจ้าอยาก
เอาไหมบ่
บ่อยากให้อารัมมาบดกันอยู่นี่โดนนะ
ฮะ
เออเออเร็วๆเสียงสิเบิดโอ้ยฟังเสียงสิเบิด ปาดนี่บอกข้าเจ้าว่ากาแฟเสด็จ หอมอีหลีว่ะ เป็นตาแซ่บรสชาติที่เป็นจังไดนอ ลองชิมมึงกันนะ เอา นิสัยแหม่ ไม่ใช่แหลม
บอกคือผ่านไหนเพราะว่าสาแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวคอเขาเร็วกว่านี้แป๊บนึง เดี๋ยวพอมึงมือผมนะจะยางขับยางขับบ้านเกี่ยวนั่น ฮะจะจิ้มมา
อ่ะโอ้ หอมว่ะ หอม กินสมุนไพร ซิมเบิ่งจักเมื่อเอา ไม่ใช่แหลม เจ้าเฮียจังสิ
เพียง
ข่อยกำลังสิกินกาแฟเจ้าไปยังมาหยาดข้ามือข่อยจังสิ
โอ้ยมันก็หอมโพด
หอมมันก็หอมอยู่กะจิข่อยสิกินเจ้าอยากใช่บ่
บ่อยากจะไหนเนาะหอมเตะดังทวนทวนอยู่
คันเจ้าอยากเจ้ากินซะข่อยบ่กินก็ได้หรอก
เอาเครียดเราฮะดิ เจิ้น
ไม่ยัง คนผมหลุดเมื่อกี้ผมหลุดไหม
พอได้อยู่ดิ
จิ๊บอีกเลยเอิ้นเอา
อ่าอ่า
แจ็คสองเทด้วยแล้วก็จิ๊บอีกจิ๊บอีก
เอาจิ๊บ
เจิ้น
มันหยังอีก
คันอยากได้ไปไปซื้อใส
ว้ายคันเจ้าอยากได้กาแฟเสด็จ มีเบอร์โทรให้สั่งซื้อส่งฮอดบ้าน
เนี่ย
เออ
จืน
แม่นหยังอีก
เบอร์โทรละเบอร์หยังหีเนี่ย
คันเจ้าอยากได้อีหลีเอามากินข่อยสิบอกเบอร์โทร
บอก
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ปาด จืน
แม่นหยังอีก
ว่างไหนเกาะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าเฝ้าซื้อมากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
แม่นหยังอีก
ทองมึงโอ้ยบ่ได้ถาม
โอ้ตีว่ามันเอิ้นไว้
ทองมึงมาที่ทอง เดี๋ยวเฝ้าไปไหมล่ะ
แม่นหยังอีก
มันติถือบ่
ลองว่าเบิ่ง
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นั่นละเฝ้าส่งโอ้เฝ้าซัว นั่นละเฝ้าสั่ง นั่นละเฝ้าสั่งทีมงานส่งหอดบ้านเอามากินแน่อย่าสิมาหยาดค่าตีนค่ามือไหลเออ
โอ้ อู้
ห่วย
อาจจะ
ไปจังไหนไปจังไหนบัด ไม่ไงแหลม
เชิญ มึงตี
เอาข่อยนั่นละ
กูว่ามันไผไหน
เออ
หาหยังล่ะล่ะ
หาบกระตา
เออกะหาบกระตาเนี่ยล่ะมันหยังอยู่ในกระตา
เอาเจ้าบ่ฮู้จักนี่ กาแฟสะเดิด
ไผสิหูจักเนาะกาแฟกระเดิด
สะเดิดว่ามันกระเดิด
กาแฟเสดิร์ด
เออข่อยสิเฝ้าเอาไปส่งเพิ่น เพิ่นสั่งข่อยก็เลยสิย่างลัดธงเอาไปให้เพิ่น
เออ คือบ่ให้ลูกให้เต้าไป
โอ้ยเพิ่นสั่งน้ำข่อยข่อยก็ต้องไปฮอดเพิ่นเอง
โอ้
คันลูกหลานไปเพิ่นสิบ่เชื่อนะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ของไผของมัน
เออยับออก ยับออก
ฮะ
หลีกทางข่อยข่อยสิฟ้าไปส่งกาแฟเพิ่น
เออไปสันไป
อ้า
โอ้โอ้
วหาขวมึงเอ้ย
โอ้ยแม่เมื่อยนะเออกูบัน
ปอบทางคนคือใดเนี่ย
ยังเป็นเบาหวานอยู่
จังได้จังมาตำข่อยตกนี่มันแห้งคำแห้งเฝ้าแห้งฟัง
หามือ โอ้แค้นละบ้านนี่
จังได้จังมาตำกัน
โทษโทษโทษ
เลยสิบ่หอดเพิ่นจักเทื่อ ฟ้าวเก็บส่งฟ้าวเก็บอันช่วยข่อยทำแม่ข่อยสิฟ้าวไปส่งเพิ่น
เจ็บ เออโอ้ย
ห่วย หนึ่งสองสาม
ไม่ยังไงนี่
สี่ห้าหกเจ็ด โอ้ กาแฟข่อยแปดกล่องคือเหลือเจ็ดกล่องบาทนี่
อย่าเด้ออย่ามาตูกันเด้อ
เสียใส่นอบาทนี่ ไม่ไงแหลม
ว่ามันเฮียน้ำทางบ่
สิมาเฮียน้ำทางจังไดข่อยหามาบ่ได้ขวมจักเทียหัวก็มาขวมอยู่นี่
สร้างเป็นแต่ฮะนี่
ข่อยสงสัยเลยบาทนี่
โอ้ย สงสัยอย่าง
เจ้าเอากาแฟข่อยแม่นบ่
โอ้ยคนมันคนมือไว้ตีนไว้ปานนั้นคนมาหากินยังสั้นดอก
ข่อยเบิ่งหน้าข่อยฮู้แล้วมาให้ข่อยตรวจเบิ่งดู
ตรวจเบื้องรถ
บ่แม่นเสียงอยู่นำหมู่นี่ติ
อ้าว
ใส่ เจ้าอย่ามาเฮ็ดจังซี่กับข่อยเด้อข่อยสิเอาไปส่งเพิ่นมันสิขาดต้อง
มึงอย่ามาตูคนอย่ามาตูคนเด้อ
ว่าไปทั่วที่ทั่วแดน เนี่ยแม่นหยังเนี่ยแม่นหยังเนี่ย
อาจารย์ อุ้ย
ข่อยว่าแล้ว มือไว้ปานลิงเนาะเจ้าเนาะ
ให้จืน
แม่นหยัง
ข้อยก็คืดอยาก
เอ้าคันขึ้นอยากเจ้าคือบ่สั่งเอาเจ้าที่มาลักเอาของข่อยเฮ็ดหยัง
อุ้ยพี่สั่งยังไงความมุ่งจากวิธีสั่ง
เออโทรไปเบอร์นี้คันอยากได้กาแฟเสด็จมากินนั่น
เบอร์ใด
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าจำได้ไป
จำได้แล้ว
ลองว่าดู
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
นั่นละเฝ้าสั่งเอามากินเบอร์นี่ละ
เบอร์เนี่ย
พอที่เฝ้าไปส่งเพิ่นก่อน
เออ ไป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 พาไป พอกะที่เขาเมียหนึ่งเขากัน